สวัสดีค่ะ แบงค์นะคะ ตอนนี้ก็เปิดร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังทอดไก่ ข้าง กำลังทอดไก่ขึ้นนะคะ ก็ เมื่อวานหยุดขายนะคะ วันนี้ก็มาขายกันนะคะ ก็ใครที่แวะผ่านมาแถวนี้ก็มาหาแบงค์ได้นะคะ <laughs> อันนี้ก็สิวนะคะ เม็ดใหญ่มากเลย แล้วก็ วันนี้ก็50 โลเหมือนเดิมนะคะ ว่าจะหมดไหมก็เอาใจช่วยด้วยนะคะ ยังไงก็รอลุ้นไลฟ์สดแบงค์ด้วยนะคะ ว่า จะเป็นยังไง ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่าไม่สบายเท่าไหร่ วันนี้น้องวันใหม่ก็มาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ไก่ทอดของเรา อร่อยอร่อย อันนี้ค่ะ น่องติดสะโพกใหญ่ๆเลยค่ะ ชิ้นละ40 บาทเลยนะคะ อันนี้ก็ปีกนะคะ อันนี้ก็คือเหลืองสวยมากเลยนะคะ แต่มันเป็นกับสีกล้องนะคะเลยก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ร้านชาบูนะคะ น้องวันใหม่เล่นอยู่ข้างหลังนู่นเลยนะคะ ไปเล่นกับเพื่อน วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ พายุเข้านิดหน่อย เนี่ยค่ะ อากาศก็ประมาณนี้นะคะ อากาศก็โอเคค่ะ ไก่ทอดไหมจ๊ะ ยังไงก็ มาลุ้นไลฟ์สดกับแบงค์ด้วยนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แบงค์ด้วยนะคะ เข้ามาพูดคุยกับแบงค์ได้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็มาเอาใจช่วยแบงค์ด้วยนะคะ กับกอบว่าวันนี้50 โลที่เราหิ้วมาเนี่ยจะหมดกันไหมนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ